เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สืบสานต่อยอดความดีที่ยั่งยืน วิถีไทยน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ระดับปฐมวัย ขอน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ เพื่อมุ่งเน้นการสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับปฐมวัย ชั้นปีที่ สอง และ สาม บริหารงานโดยนางสาวอารีรัตน์ศิลปะสูงเนิน มีครูปฐมวัย สอง คน และเด็กประถมวัยจำนวน ยี่สิบสอง คน ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งความสุข นักเรียนมีจิตอาสา มีความรู้ด้านวิชาการ ครูปฏิบัติงานสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยาระดับปฐมวัย ได้จัดทำ ไอ แอม เค เอ็น Model โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ดังนี้ I Identity การวางแผนกระบวนการการศึกษาข้อมูล A Approach แนวทางการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการกำหนดเป้าหมาย M Management กระบวนการการแก้ปัญหา K Key to Success การประเมินตามสภาพจริง N Natural Based Solution การแก้ปัญหาโดยใช้ธรรมชาติเป็นฐาน วิถีคนดีมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยาระดับปฐมวัย ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้หรือโครงการ ที่ให้เด็กประถมวัยได้แสดงถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เช่น โครงการหนูน้อยประถมวัยน้อมนำพระบรมราโชบายสู่ความยั่งยืน และกิจกรรมหนูน้อยรักสามสถาบัน คุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม โรงเรียนบ้านกุมพยาหนองกระทุ่มวิทยาระดับปฐมวัย ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้หรือโครงการ ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม อดออม อบอ้อมอารี มีวินัย และรักษาศีลธรรม เช่น กิจกรรมหนูน้อยเด็กดีสู่วิถีคุณธรรม หนึ่งผู้เรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนบ้านกุ่มพะยาหนองกระทุ่มวิทยาระดับปฐมวัย ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมการศึกษา และการประกอบอาชีพให้เด็กประถมวัยได้ปฏิบัติจริง จิตอาสาด้วยหัวใจเป็นพลเมืองดี ได้จัดกิจกรรมหนึ่งโครงการ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเป็นพลโลกที่ดีของอนาคต ผลที่เกิดขึ้นกับเด็กประถมวัย หนึ่ง เด็กประถมวัยมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้อง มีพฤติกรรมที่แสดงถึงความเข้าใจต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปฏิบัติพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยตนเองหรือมีผู้ชี้แนะ ได้แก่ ยืนตรงเคารพธงชาติ กิจกรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ สอง เด็กประถมวัยมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมจริยธรรม มีพฤติกรรมไม่นำของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ทำตามข้อตกลงของชั้นเรียน พูดความจริงไม่โกหก รวมถึงช่วยดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม เด็กประถมวัยมีงานทำมีอาชีพ มีพฤติกรรมที่แสดงถึงนิสัยรักการทำงาน และทำงานจนสำเร็จ โดยเป็นการทำงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีความสุขและตั้งใจทำงาน สี่ เด็กประถมวัยเป็นพลเมืองที่ดี มีพฤติกรรมที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่องานของตนเอง และงานที่ได้รับมอบหมาย สามารถช่วยเหลือเพื่อนและครูตามโอกาส สรุปแนวคิด การสร้างแรงบันดาลใจ นวัตกรรม รูปแบบการปฏิบัติที่ดี จากการสำรวจสภาพปัญหาและความต้องการพัฒนา จึงนำมาซึ่งการกำหนดกรอบแนวทางในการออกแบบนวัตกรรม การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ด้วย ไอ แอม เค เอ็น Model ซึ่งได้ออกแบบและพัฒนาโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงาน